สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับ อ่าว่าสีผ้า เอฟ ซี ไปตามแนวทางของพระธุดงค์สัญจรครับ เอฟ ซี ครับผม อ่างวดที่แล้วนะครับเนาะ ของเพิ่นกันหลุดครับ เอฟ ซี ครับผมอืม มาฟังงวดนี้นะครับเนาะแต่ว่าสิบ่ได้ฟังจากปากเพิ่นนะครับเด้อน้องทีมสิเป็นผู้เล่าให้ฟังคือเก่าครับเพราะว่าเพิ่นอ่าบ่บ่ให้เบอร์โทรผู้ใดเนาะครับเนาะแม้แต่ว่าพ่อไหวเพิ่นก็บ่ให้เบอร์โทรมาได้ครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าอยากติดต่ออยากคุยกับเพิ่นโดยตรงเพิ่นก็บ่ให้ให้เบอร์โทรมาเพิ่นก็บ่เว้าคือเก่าครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นอยากให้น้องทิพย์เว้าผู้เดียวนะครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ ทางช่องเป็นสื่อกลางทางช่องเป็นแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าแนวทางของพระธุดงค์สัญจรน้องทิพย์สิเป็นผู้บรรยายให้ฟังว่าปู่เพิ่นบอกมาจังไดให้เลขตัวใดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมก็แห่งว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เอฟ ซี ครับผมขอย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ อ่าตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสเข้าได้เช่นกัน ตัวเลขทุกตัวก็มีโอกาสหลุดได้เช่นกันนะครับเนาะของ ปู่ธุดงค์พระธุดงค์สัญจรครับ เอฟ ซี ครับผมเอาติดต่อสายหาน้องทิพย์ให้น้องทิพย์เป็นผู้เว้าสู่ฟังจากอ่าคำบรรยายนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม จากน้องทิพย์ครับ เอฟ ซี ครับผม นี่ละ อืมเป็นจังไดหลังจากมามาวัดล่ะลูก
จ้ะ
อ่ากลับไปบ้านล่ะ
จ้ะ จ้ะมาจากบ้านแล้วค่ะ
เออฮอดบ้านละตัวเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
อืม คือว่าอีหลาเอ็นโทรไปหาปู่เพิ่นอยู่บ่ลูก
จ้ะโทรไปเราบ่บอกเราว่าฮอดบ้านก่อนล่ะซั่นเราว่า
โอ้อืม
ฮอดบ้านเราเลยโทรมาเพิ่นฮอดดีแล้วก็โทรมา
<laughs>
ว่าโทรหาอีพ่อก็ได้ปู่บ่โทรหาอีหลานล่ะแต่เรา
โอ้อืมคือเพิ่นจะให้อีหลาเว้าผู้เดียวเนาะ อืมเพิ่นเออ
จ้ะ
เอาก็ดีคือกันนะลูกให้อีหลาได้เป็นคนเว้า อืม โอ้
เราเอาขันนั่นแล้วก็เอาขันไปเฮ็ดได้
อืม
มันเลขบ่บ่เรียงกันเด้พ่อ
เออ
มันเป็น หกแล้วก็ศูนย์แล้วก็เจ็ดแม่พ่อ
โอ้เลขเลขมันกระจายกันอยู่
จ้ะเลขกระจายพ่อ
อืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดเอาอยู่อยู่หัวหน้าหม่องเก่าบ่ลูก
จ้ะเราเอาขันไปเฮ็ดแล้วพ่อ
โอ้ขันโบราณที่ ที่มัน
ขัน น่ะ
ที่กิ่งน้ำมีลาน่ะ
จ้ะขันหน่วยนั้นเฮ็ดเลยเราว่า
อืมอืม
ว่าแต่ว่าอัน อัน เอาเงินมาขอเงินเอามาขอเงินมาขอเฮ็ดอันใดหนึ่งสีงามงามแล้วว่ะ
โอ้
ถึงเลยได้อล่ะจ้ะ
อืม เงินเพิ่นเอาเงินบักข้อเฮ็ดเทื่อหนึงบ่ลูก
จะเฮ็ดเลขสองตัวแม่พ่อสองตัวละ
โอ้เงินเงินเฮ็ดเลขสองตัวนี่คือเงินบักข้อเฮ็ด
แม่น
แต่ว่าเอา
ตัวนั้นแม่นขันพ่อตัวนั้น
เอาขันโบราณนี่ขันเอ่อโบราณเฮานี่เพิ่นเอาไปเฮ็ดหั่นได้สามตัว
ได้สามตัวแต่ว่ามันบ่เรียงกันแม่พ่อมันเป็น
เออ
เป็นหกเป็นศูนย์แล้วก็เป็นเจ็ดมันมันอยู่ทั้งเทิงทั้งอันซับกันนะพ่อ
เออ
จ้ะ
เป็น เป็นหก แล้วก็เป็นศูนย์หรือเป็นเจ็ด
จ้ะ
อืม
บ่เรียงกันมันสิเป็นสลับกันอยู่แม่พ่อสลับ
เออมันมันใหญ่กันอยู่
จ้ะพ่อ
อืมแล้วก็ เอาเงินมาข้อเฮ็ดได้ ได้ตัวใดก็ลูก
จ้ะ หนึ่งสีแดงเก่งคือว่าซั่นพ่อเราว่า
หนึ่งสี่
งามงามหลายเราว่า
อืม อ้าว โอ้ มีแต่ตัวเลขงามๆตัวนี้ลูกนี่
จักว่าอันนี้เนี่ย เราบอกเท่านั้นเราพอเราว่า
อืม
อัน คือที่ถือคือดอกหลางอนอย่างเราว่า
เออ
เป็นได้ปูเครื่องแสนนวล
เออ
อัน ฟันดาของเขาของมาให้เราอ่ะ
อืม
ไปแล้วฟันดาของของเอาอันนั้นอันนี้ให้คือสิ
โอ้ปู่เพิ่นเฮ็ดเลขแล้วเพิ่นเพิ่นเลยฝันบ่ลูก
จ้ามันว่าเขาของมาให้คือสิได้คือสิถือคือดอกหลาจัง
อืม
มั่นใจคืออัน เหล็กลางมันแดงงามไหมฮะแล้ววะ
อืม
ยังจริงๆเลยแล้ววะ
ตัวตัวหนึ่งสี่นี่ติ
จ้าตัวหนึ่งสี่นะพ่อ ตัวนั้นก็งามคือกันแต่ว่าอันตัวหนึ่งสี่มันแดงแล้วอะ
โอ้ อืม ตัวหนึ่งสี่นี่มันแดงงานปู่เพิ่นก็เลยว่ามั่นใจตัวนี้
จ้าเลยบอกอันบอกพ่อให้เข้าใจเด้อเลขตัวเทิงมันบ่เรียงกันอาจจะซับเป็นศูนย์หกศูนย์เจ็ดจังซี่ก็ได้หกเจ็ดสี่ก็ได้แล้วอะ
เออมันสิซับกันอยู่ในหั่นนะลูก
บอกเฉพาะเด้อบอกให้เราเข้าใจในละซั่นแล้วค่ะ
อ๋อ เพิ่นปู่เพิ่นกัน แห่งว่าเพิ่นบ่เป็นคนเป็นคนบ่ค่อยเว้าบ่ลูกปู่นี่
เราบ่ค่อยเว้าดอกปู่
อืม
ปู่เราบ่ค่อยเว้า แต่ว่าเราอั่นเว้าหยังเราหั้งเว้าว่า เราว่า เงินพอบ่ล่ะลูกเฮ็ดไปนำเพิ่นหลายๆมีเงินบ่เราถามจังซี่ล่ะพ่อ
เออ อืม
นี่ก็ ให้บุญจันทร์มาหาพ่อก็ได้เดี๋ยวพ่อก็สิช่วยนำอยู่ดอกลูกซั่นเราอะ
อืมปู่เพิ่นก็ยังเป็นห่วงอยู่เนาะลูกเนาะ
ก็เป็นห่วงพ่อก็เห็นอยู่พ่อพ่อเราช่วยมาเท่าใดพ่อก็เข้าใจอยู่ดอกลูกหลาซั่นเราอะ
อืม อืม ว่าเพิ่นก็เป็นห่วงเฮาอยู่ แต่ว่าอันได้ถามเพิ่นบ่ลูกว่าเพิ่นไปนั่งเฮ็ดเอามื้อใดลูก
จ้ะ แต่หลังมื้อวันพระพุ่นแหละพ่อ
โอ้ตั้งแต่
หลายมื้อแล้ว
ตั้งแต่สิบห้าค่ำพุ่นน่ะตั้งบุญข้าวสากพุ่นน่ะ
เราว่า จ้าเราว่าหนูยากเราเลยบ่อันให้มาเราเลยมาฝันก็ฝันดีๆแล้วว่า
โอ้ อืมเฮ็ดได้เลขมาแล้วก็มาฝันดีตลอดว่าติ
จ้าแล้วว่าอย่าบ่ว่างจะเคลียร์ไว้แล้วกันแล้วว่า
อืมแม่นอยู่ดอกลูกเพราะว่า
ก็บ่ว่างพ่อก็ยันเมียแล้วว่า
ทำกับ อืมอืม
กูก็อยากใหญ่แล้วบ่โตแล้วว่า
อืม เออ พอเพิ่นนั่งเฮ็ดเอาแล้วเพิ่นก็คิดฮอดพอดีว่าติ อืมแต่ว่าหั้นบ่มีเวลาโทรมาบอก
จ้า แต่ อันโทษทำสะอายแล้วว่าอีหลาบ่ใครได้อยู่มีแต่พาไปหาหมอเพิ่นนำมือเป็นหลายที่ผู้เออผู้เข้าใจอยู่แล้วว่า
อืม อืม
เดี๋ยวค่อยมื้อนึงให้อีหลาสำบายก่อนเดี๋ยวกูสิโทรเองแล้วว่า
เออ
ต้องเลยโทรมาหนูบ้านฮอดบ้านแล้วโทรมาอีกหนูก็เลยละ
อ๋ออืม เพิ่นก็ได้ปู่เพิ่นก็ได้เล่าให้ฟัง
จ้ะ
ก็ดีดีอยู่เนาะลูกเนาะเพิ่นเล่าให้เราฟังเพิ่นบอก ให้เราเพิ่นก็เป็นห่วงเราคือจั่ง
จ้ะ
เอ่อคือจั่งเราห่วงเพิ่นนี่ล่ะเป็นอันเดียวกันนั่นล่ะ อืม
พ่อก็บอกหนูว่าอั่น หายาอันสมุนไพรอิหยังต้มกินนี่เด้อล่ะเด้อบำรุงเจ้าของไปนำเราอะ
อืม เออนั่นล่ะอีหล่าก็อย่าหักโหมหลายก็คือบอกพ่อบอกหั่นล่ะ
เรา
อืมเราทำใจให้สำบายไปโลดคือจั่งมันบ่มีหยังเกิดขึ้นเรื่อยๆนี่เฮ็ดตามปกติของเรา
จ้ะ มาก็นอนแอแลดเลยเด้อพ่อ
อืม
ว่าอั่น หนูเมื่อยว่าบอกหนูห่อข้าวต้มให้ว่าหนูบ่ห่อมื้อนี้หนูจังสิห่อให้ว่า
เออ
จ้ะ ว่าอามื้อใดหนูแห้งหนูสิห่อให้กินเด้อหนูว่าสิหนูเมื่อยแห้งเลย
เออ
หนูบักหลาเจ้าเมื่อยก็เฮ็ดก็ได้แล้วอะ
เออ นอนยามเว้นก็บ่ฝันแล้วบ่ลูก
บ่ได้นอนพอสิได้ฝันเด้พ่อนั่นเนี่ยละมันจะนึงก็ผู้นึงเอิ้นละอันนั้นโอ้ยจักจะแม่นหยังพ่อ
เออ โอ้เห็นว่าบ่ได้รับบ่ได้นอนบ่ได้นอนเลยตัวนี้
มื้อเว้นมาฮอดมื้อนั้นก็ว่าสิห่อข้าวต้มบ่ได้ห่อมื้อนั้นก็ไปเอาบักเขียบเข้ามาอีกไป
อืม
แม่นไปเอาของอยู่ข้างหน้านะพ่อเข้ามา
อืมอืม
นอน
อืม
เย็นแล้วว่าอันข้าวโพดอย่าให้ไว้ให้มันแห้งแต่โอ้ยตั้งปานสิไปหาแนวใดพอตั้งสองงานสิไปไว้แนวจังไดเจ็ด
โอ้มันก็บ่ไหวแต่ลูกมันก็แก่ธรรมดาน่ะมันแก่แล้วเราก็ อ่าขายนั่นได้อยู่
มัน
อืม
มันบ่ทันแก่ดอกว่าข้าวโพดนี่เบิ่งเปียกมันแห้งแต่มันอ่อนอยู่เดะ
โอ้
เลยไปหัดตัดเอามาได้สองสามเสียงก็ใหญ่ครับ
อืมข้าวโพดข้าวเหนียวเรานี่มันนี่เป็นจั่งซั้นติลูก
จ้าข้าวโพดข้าวเหนียวเฮามันบ่แห้งเลยเด้พ่อมันตก
อืม เออ
อย่างมันก็ยังอ่อนอยู่
เออ
จ้ะ
อืม
เย็นแล้วบ่แก่เบิ่งเราว่าเฮาหนึ่งผู้ต้มมันอ่อนอยู่เด้ล่ะกันเอาก็อ่อนตัวมันก็ อันนี้เรามันบ่ได้อ่อนเลยจังเนาะของเขาสิกินเฮาแล้วแม่กันเนาะ
เออ อืม
มากับเรา
อืมว่ามันก็อ่อนมันก็นั่นธรรมดาอยู่เนาะลูกเนาะ อืม
แต่เอาต้มเอาใส่ถังแดงต้มมาต้มข้าวเดียว จักหน่อยเดือดมันเหลือกมันก็มาเอา
อืม
พร้อมเอาเพิ่นก็มาซื้อข้าวเดียวก็เบิดได้ละก็บ่ได้โดนเลย
โอ้
มาซื้อกินขายยี่สิบบาทสามสิบบาทแล้วแต่เพิ่นสิซื้อ โอ้
อืม
บาทก็ขายให้เพิ่นไปตามนั้น
เออเอาว่าขายในบ้านเฮาก็พอขายเนาะลูกเนาะ
คนในบ้านนั่นล่ะพ่อคันรู้จักเฮ็ดมันก็บ่อึดดอกเอาแนวว่า
อืม อืมบ่ อืม
ไปใส่ได้ซอย
เออบ่ หมายว่าบ่ต้องไปได้ไปตลาดยากเนาะลูก
จ้ะ เฮ็ดอยู่กับหั้นก็พอได้ขายเอาเคียงไปวางก็แล้วก็ต้มขายทั้งสดทั้งดิบในงานแล้วก็
อืม เออ
แตงก็ขายมาสองสามบาทก็ขาย
เออ เอา ปู่เพิ่นเว้าอีหยังอีกบ่ลูก
เราบ่เว้าอิหยังดอกพ่อมีแต่ว่าให้พ่อซับเอาแน่นบอกพ่อให้พ่อเราเข้าใจเด้อล่ะ ศูนย์
อืม
เจ็ดแล้วก็หกเจ็ดเราว่า
เออ
บอกว่าให้พ่อซับเอานั่นเด้อล่ะเราว่า
เออ โอ้ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ก็มีแค่พ่อพ่อขอล่างอย่างเดียวแต่ก็แดงแม่ล่ะเราว่า
โอ้แต่ว่าปู่เพิ่นเน้นล่างคือหนึ่งสี่นี่บ่ลูก
จ้ะหนึ่งสี่ก็คันเฮาอยากลดไว้ก็เป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์ก็ได้แล้วว่าเพราะว่าหนึ่งกับศูนย์มันเลขอันเดียวกันนั่นแล้วว่า
อ๋อ อ๋ออืม
กูเราบอกตัวนี้แล้วพ่อ
อืมคันคันรถบัดนี้คันบ่รถก็ซื้อตรงๆรถเนาะ
แม่นพ่อ
อืม
คันลดศูนย์สี่ตัวเดียวแล้ววะ
อืมคันมันมันรถก็ได้
จ้ะ
อืม
ตัวเดียวเด้อล่ะเราวะ
เออ
วันนี้ของปู่พุ่นปันหก ศูนย์สี่เห็นไหมพ่อ
โอ้ของอันปู่วัดอันนั่นก็ได้
จ้ะ
หกศูนย์สี่
จ้ะของหลวงปู่อยู่วัดหกศูนย์สี่
โอ้ อืม
เราฝันว่าเราฝันว่าอามาเอิ่นสองมือแล้ววะ
โอ้
หลวงปู่หันแล้วว่า
เออ
เราว่าอัน ไปยังละโยมแล้วว่า โยมบุญมีไปยังแล้วว่า
เออ
กูมา ตีคองว่าซั่น กูมาตีคองหลวงปู่ว่าซั่น
เออ
บัดนี้เพิ่นเอาเลขมาให้เบิ่งได้พ่อ เพิ่นเอาเลขมาให้เบิ่งเลขออกส่วน ของพ่อเราแล้วว่าคันคันอีหล่ะเบิ่งให้อ่านนี่ล่ะ
เออ
คันคัน หนูไปเบิ่งมันเลขอันหกห้านี่พ่อ
อยู่ข้ออ่า
พ่อเราได้ตูบังเฮเลยเด้
ว่า
เบิ่งบัดทุกคนทั้งเขาไม่เรียนก็เลยวันนี้เอาบักสมมาหา เอาเปียกบักนาวพ่อมาหูหูหูออก
เออ
มันออกไหมคือเก่า แต่พอเป็นบ่แดงนี่พ่อเป็นคือสีน้ำเงินเท่านี่ล่ะ
อืม
แต่หกห้าห้าหกนี่แหละอู้งามค่ะ
อืม
คือครับ ห้าหกแค่นั้นล่ะงามงามอยู่เนี่ยพ่อเรา
เออ เลข เออเลขอยู่ข้ออ่านห้าหก
จ้ะ
แต่ว่าเลขกันปู่เพิ่นให้มาอั่นคือหกศูนย์สี่
จ้ะหกศูนย์สี่ของปู่อยู่วัด
อืมแต่มันก็ใกล้เคียงกันกับของปู่อั่น ชุดเอ่อพระธุดงค์สัญจรเฮาตัวละลูก
จ้ะพ่อคล้ายๆกันอยู่จะไม่มีศูนย์หกคือกันหั่นนะ
อืม อืม อ่ะครับผมกะเลขของพระธุดงค์สัญจรนะครับเด้อเพิ่นได้หกศูนย์เจ็ดกับหนึ่งสี่ชุดเดียวครับ เอฟ ซี ครับผมแล้วก็ตาเหรียญสองตัวเนาะใครค่อยมีหลายครับ เอฟ ซี ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ